สวัสดีค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ ไม่เน้นสาระเน้นฮาอย่างเดียวนะคะ คือวันก่อนเนี่ยมีเพื่อนชาวทิเบตอยู่คนหนึ่งนะคะ เขาถามมาผ่านทางน้องสาวนะคะ คือชาวทิเบตสามคนเนี่ยที่เรารู้จักกันนะคะ เนื่องจากว่าเมื่อหลายปีก่อนเนี่ย พวกเราไปเดินในร้านหลุยส์วิตตองนะคะ ร้าน แอล วี นะคะ แถวราชประสงค์นะคะ สามคนนี้เนี่ยก็กำลังเลือกซื้อเข็มขัดอยู่นะคะ แล้วพอเขาคุยกันเนี่ย คือเราฟังรู้เรื่อง แต่มันก็ไม่ใช่ภาษาจีนนะ ก็เลยงงว่าตกลงเขาพูดภาษาอะไรนะคะ ก็เลยไปถามเขาว่า เฮ้ย หวัดดีค่ะ นะ เอ่อ ไม่แน่ใจว่าคุณคุยภาษาอะไร ทำไมฉันฟังรู้เรื่องนะคะ แล้วพวกเขาก็ตอบว่าเขาเป็นชาวทิเบตมาจากทางเมืองจีนนะคะ เราถึงได้ อ๋อ มันก็อาจจะคล้ายๆภาษาจีน เราพอจะฟังกันเข้าใจนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพวกเราก็เป็นเพื่อนกันนะคะ คือพวกเราเนี่ยก็มองหาช่องทางธุรกิจนั่นแหละนะคะ เผื่อว่าพวกเขาต้องการอะไรจากเมืองไทยนะคะ จะได้ซื้อผ่านพวกเราได้นะคะ นะ อ่า และก็คุยกันมาเรื่อยๆหลายปีนะคะ ก็เป็นเพื่อนกันนะคะ และพวกเขาต้องการซื้อสินค้าอะไรเนี่ยก็จะมาถามทางน้องสาวด้วยนะคะ อืม บางทีก็คุยกับจินนี่บ้างนะคะ และล่าสุดเนี่ย <laughs> เรื่องมันมี ล่าสุดที่ที่ตลกก็คือ มีอยู่คนหนึ่งนะคะ เขามีร้านอยู่แถวแถววัดโจคังนะคะ ตอนที่พวกเราไปเที่ยวทิเบตเนี่ยก็เคยไปเยี่ยมพวกเขานะคะ ที่ร้านเขานะคะ ก็ไปเห็นภรรยาเขานี่แหละนะคะ เป็นชาวทิเบตนะคะ เขาถามน้องสาวจินนี่ว่า เฮ้ย ได้ข่าวว่าพี่สาวเธอเนี่ยแต่งงานกับคนอเมริกาใช่ไหม แล้วพี่สาวเธอไหวหรือเปล่านะ ได้ข่าวว่าไอ้นั่นของฝรั่งเนี่ยมันใหญ่มากเลยนะ แถวบ้านฉันเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งนะ แต่งงานกับเอ่อฝรั่งผิวหมึกอะค่ะ ตอนนี้เนี่ย แหมแบบบ่นว่าไม่ไหวกันทุกวันนะคะ จะทำเรื่องหย่ากันอยู่นะคะ แล้วพี่สาวเธอล่ะโอเคไหมนะ เขาถามไปเป็นห่วง แล้วน้องสาวก็มาเล่าให้ฟังนะคะ ไอเราฟังแล้วเราก็ขำ ไม่รู้จะตอบยังไงดีนะคะ คือชาวทิเบตเนี่ยเขาจะเป็นชนเผ่าที่ค่อนข้างที่จะ innocent นะคะ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะอายุสามสิบสี่สิบแล้วนะคะ แต่เป็น คือเขาไม่ได้เอ่อเหมือนไม่ได้รับการศึกษานะคะ เขาบอกว่าเขาไม่เคยเรียนหนังสือมาเลยนะคะ อาศัยแต่ว่าเวลามาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยก็รู้จักกับมีเพื่อนแนะนำไกด์คนไทยที่พูดภาษาจีนได้นะก็เลยพาพวกเขาไปพักโรงแรมพาพวกเขาไปเที่ยวสั่งอาหารนะคะอะไรประมาณนี้นะคะ คือเรารู้ถึงความ innocent ของเขานะฮะเป็นชนเผ่าที่ไม่มีพิษไม่มีภัยนะ <laughs> พอเขามาถามเรื่องนี้นะคะก็เลยไม่รู้จะตอบยังไงนะคะ ก็เล่าให้คุณสามีฟังค่ะว่าดูสิผู้ชายเอเชียนะเขามองพวกเธออย่างนี้นะ เขาชื่นชมพวกเธอนะคะ <laughs> สามีก็ทำนะอ๋อจริงเหรออย่างนี้นะคะ เอาอย่างนี้นะคะ เรื่องขนาดนะคะ จะพูดยังไงดีนะกลัวผิดกฎชุมชนนะคะและเราก็ไม่ได้สันทัดเรื่องพวกนี้นะคะปกติไม่ได้คุยเรื่องพวกนี้นะคะ คือผู้ชายฝรั่งเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะไซส์มาตรฐานกันหมดนะคะคือมาตรฐานของเขานะคะ แต่สำหรับคนเอเชียนะมาตรฐานของเขาเนี่ยก็อาจจะแบบ เอ้ย ใหญ่สำหรับคนเอเชียนะแต่ที่นี่ก็คือเป็นมาตรฐานหมดนะคะ นะ และก็ไม่ต้องไปเป็นห่วงเรื่องที่ว่า จะเข้ากันได้ไหมจุกไหมใหญ่เกินไปไหมนะคะ คือธรรมชาติสร้างมนุษย์ขึ้นมานะคะนะมีผู้ชายผู้หญิงนะคะ ก็ต้องสร้างให้มันเข้ากันได้อยู่แล้วนะคะ มันไม่ได้อยู่ที่คนอะไรไซส์อะไรนะคะนะ ลองคิดดูสิว่า ผู้หญิงทุกชาตินะคะ คนที่เป็นแม่บนโลกนี้นะคะ เด็กคนหนึ่งเขาก็คลอดออกมาแล้วไม่มีปัญหานะคะ แล้วทำไมจะต้องไปเป็นห่วงเรื่องนั้นนะคะ ถูกไหมนะถ้าคิดอย่างนี้ก็พอจะนึกภาพออกนะ <laughs> โอเคจ้ะคลิปนี้ก็แค่เล่าเรื่องขำๆให้ฟังกันนะฮะ เพราะคิดว่าผู้ชายหลายๆคนนะโดยเฉพาะผู้ชายเอเชียเนี่ยเวลาที่เขามองพวกเราที่แต่งงานกับฝรั่งเนี่ยก็คงจะมองอย่างนี้แหละนะคะในหัวจะคิดอะไรอยู่นะคะ อาจจะมีคำถามในใจนะคะที่ไม่กล้าถามนะคะ หรือแอบ คุยกันนะคะว่าเอ้ยมันต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะคะก็ ปกตินะคะนะ ธรรมชาติสร้างมานะ เออสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครมีคำถามเนี่ยก็ ไม่มีอะไรตอบให้นะคะถ้าจะฝากข้อความอะไรก็ฝากไปนะคะแต่เราไม่มีคำตอบให้นะ <laughs> เดี๋ยวจะกลายเป็นเราพูดจา ผิดกฎชุมชนนะคะโดนเรื่องที่ว่าพูดเรื่องลามกอนาจาร <laughs> โอเคจ้านะไม่มีสาระอะไรแค่เอาฮาอย่างเดียวนะคะ เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ